สวัสดีจ้า ยายเอ็มพะเลาะจ้ามื้อนี้ มากินแผนใหม่จ้าพี่น้อง แล้วหวยแล้วหองเด้อจ้ะ พิกัดกับปลาน้องมิกตำบลหัวขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้า ขางหน่วยจ้ะพี่น้อง ห้องแรกขางหน่วยเด้อจ้ะ ยายจะมาหากินจ้ะพี่น้องนี่ มาใส่ตุ่มเนาะจ้ะแต่ว่าตุ่มยายบ่ได้สอมเด้อจ้ะนี่ ยายบ่ค่อยได้สอนเนาะจ้ะนี่ ก็สิเป็นจังได๋ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายก็สิใส่หม้องปลาซิวเขานำเด้อจ้ะพี่น้อง ยายสิใส่บ่หลายหลังจ้ะใส่เจ็ดหลังจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวยายจะมัดให้เบิ่งหลังหนึ่งก่อนจ้ะ โค้งไก่จ้ะ นี่จ้ะมาแล้วก็เป็นสถานนี่แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง หลังสองได้กินบ่ได้กินถ้ารุ่นกับยายเด้อจ้ะ ยายสิมาให้เบิ่งอีกจักหลังจ้ะ เป็นโค้งไก่ละจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำไหลสิได้กินบ่ได้กินเนาะจ้ะ ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อตอนใส่เด้อจ้ะ ล้างแหลกจ้ะพี่น้อง อาจจะได้กินมาเนาะจ้ะนี่ ครั้งแรกในปีเด้อจ้ะพี่น้อง ของสะพาน ไม่เคยได้ ล้างสองจ้ะ มัดไว้น้ำจะน้ำร้ายจ้ะพี่น้อง ปีแรกของปีนี้เด้อจ้ะนี่นั่นแหละ ช่วงนั้นผลจ้ะ หลักที่สามเด้อจ้ะ ยากกระใจสีใจให้เบิ่งเบิดทุลังละจ้ะว่าถือบ่ถือบ่รู้เนาะจ้ะพี่น้อง เพอน้ำร้ายจ้า จ้าก็สิใช้จมเลยจ้ะพี่น้อง หลังสามจ้ะ ไม่สี่หลังเนาะจ้ะ หลังหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตุ่มบ่หลายอยากก็สิใส่ให้เบิ่งบัดอุ้ย พี่น้องเอ้ยขาดเลยนี่ อ่าดึงสายขาดเนาะจ้ะนี่ สายเพิ่นคือพลอยแต่ สายในเด้อจ้ะผู้เดียวจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อที่ถ่ายรูปสั่นก็ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายก็บ่เก่งปานใดเนาะจ้ะนี่ ขอโทษขออภัยจ้ะ จ้ะ เพิ่นก็ลงอย่างนี้ละจ้ะเพราะว่าอัน แล้วสิลงวิธีใดเนาะจ้ะน้ำลาย แต่มันไม่จะพี่น้องมันแข็งแห้ง ที่ไม่ มัดเอาจากบาทนี่ มัดเสียงเจ้าโก้งใหม่เนาะจ้ะ เสือกกระพุ้ยบานเลย ถ้าทำขยะแต่เสือกขาดเพราะเถื่อ ถ้าบริสำรวจตุ่มเพราะว่าเป็นตุ่มเก่าน่าจะพี่น้อง ท่านได้สร้างใหม่ตุ่มก็ได้ รุ่นดังไหมจ้ะ นำหวยค่ะขางหน่วยเด้อจ้ะพี่น้อง ดังหนึ่งจ้ะ ใส่จมเลยจ้ะ นั่งอีกดางสุดท้ายได้จ้ะ ดางสุดท้ายอยู่เงาใหม่ได้จ้ะ เป็นเงาใหม่ ไปเบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง ใส่ซ้ำกันอย่างแน่จ้ะนำเลิก เดี๋ยวทะลุตอนยามเด้อจ้ะได้ไปใส่ด่างน้ำกันจ้ะ ไปยังมาเห็นกอหน่อไม้โจจ้ะพี่น้องมาหักจ้ะ ยายก็ว่าสิบ่หักให้พี่น้องเบิ่งเห็นมันหย่อนใหญ่หย่อนงามเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ หักเอาไปแกงเนาะจ้ะได้ยายก็หักมาได้หลายหยอดเติบแล้วจ้ะสี่หาหยอดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ตุ่มที่ไว้จ้าหักหน่อไม้น้ำจ้ะพี่น้อง กอหน่อไม้ ข้างหนทางจ้ะ มนยายใส่ตุ่มเด้อจ้ะ ลองยามตุ่มเบิ่งเนาะจ้ะสิได้บ่ได้บ่ได้ก็สิไปใส่เบิ่นใหม่จ้ะบ่เห็นปลาแลนนะจ้ะพี่น้อง หรือฝนตกลิ้นบ่จ้ะพี่น้อง มันมาจ้ะได้ปลาซิวเขาสามตัวนี่ โอ้สองตัวนี่จ้ะนี่ ยายสิไปใส่บนใหม่จ้ะ บ่คือบ่ไปแต่ได้กินจ้ะพี่น้อง ถ้าไปถ้าไปหลุดกับยายไปยายสิใส่ห้อง ตัวนี้หาตัวจ้ะพี่น้องนี่ นี่ยายสิไปใส่บนไม้เนาะจ้ะ บ่คือ แม่จ้ะพี่น้อง มันบ่มีปลาจ้ะยายกูไปบนไม้เนาะจ้ะได้กระปูตัวหนึ่ง นี่จ้ะเป็นปลากระเดิดเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปใส่บนไม้ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ว่าจะได้กินบ่ได้กิน ได้บ่กินก็ลุ้นต่อละจ้ะจะได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง สิหาแผนสองจะหาหน่อไม้ต่ออีก เขาใส่ตุ่มทีมไว้เนาะจะไปเบิ่งบ่มีกอหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ ไปกับปูหน่อยตัวหนึ่ง นี่จ้ะ เพิ่นบ่ค่อยมีปลาบ่จ้ะนี่ได้ ได้หกตัวจ้ะดังนี่ เดี๋ยวไปหาใหม่เนาะจ้ะมันใหม่อยู่จ้ะพี่น้อง เพื่อเพิ่นมีปลา มันยอมถอยเลยจ้ะพี่น้องเพื่อได้อู้เนาะจ้ะ สองตัวแต่ปอดจ้ะนี่ มันไปจ้ะเกือบบ่บ่ได้ปิ้งเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาไปใส่ห้องใหม่เบิ่งเนาะจ้ะ เบิ่งได้จ้ะพี่น้องยายใส่ตุ่มไว้ตอนใส่ฝนบ่ตกเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสิยามบาดนี้ฝนตกแห้งบาดนี้ยามบ่ทันจ้ะพี่น้อง ตุ่มก็บ่เห็นยามทันแค่หาหลังก็บ่ถือจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกยายใส่แล้วก็ยามเลยฝนตกแห้งมื้อนี้จ้ะน้ำมันขึ้นให้บ่จ้ะพี่น้องนี่ ตกแห้งขนาดจ้ะทั้งผู้ น้ำน้ำมาบาดเดียวหล่นเลยจ้ะพี่น้อง ตุ่มก็บ่ได้ ได้แค่หาหลังเสียไปสองหลังจ้ะ ใช้ใช้พึ่งแล้วจ้ะฝนตกแห้งจ้ะ เด็กกระถาไปหลุ่นกับยายอยู่เฮือนเด้อจ้ะว่ายายสิได้ปิ้งหรือบ่ได้ปิ้งปลาจ้ะพี่น้อง ยายบ่ทันได้ออกจากตุ่มว่ามันสิถือบ่ถือเนาะจ้ะเบิ่งแน่จ้ะนี่ ยามบ่ทันจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องยายจะออกให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าสิได้ บ่จ้ะที่กู้เพิ่นบ่ทันเพิ่นจ้ะฝนตกห่ำเนาะจ้ะ มีกระปูตัวหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ฝนอยู่ผู้แห้งจ้ะพี่น้อง ตัวได้มีแน่บ่มีแน่นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ เสียไปสองด่างจ้ะ เอาบ่ทัน มันก็เสื่อมตัวหนึ่งจ้ะตัวหนึ่ง เดี๋ยวถามมาถามมาสรุปผลงานน้ำยาย มาหันบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาก็ได้มุกหนึ่งเนาะจ้ะฝนตกแห้งจ้ะพี่น้อง ปูก็ได้สองตัวจ้ะ ก็น้ำไม่โจดในหาหย่อนเนาะจ้ะได้แกงหน่อยหนึ่งจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะ พักคลิปไว้อีกมื้อหนึงนี่เด้อจ้ะถึงบ่ได้หลายก็ลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าละจ้ะ บอนใจบอนอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า